สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูง่ายๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะก็คือการทำซอสส้มนะคะลดต้นทุนกันแบบง่ายๆนะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะคั้นน้ำส้มกันก่อนนะคะถ้าอยากได้สีชัดนิดนึงเพื่อนๆก็ใส่สีลงไปนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่น้ำมะนาวไปอีกนิดนึงนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยส้มถ้ามันไม่มีความเปรี้ยวอยู่เลยนะคะควรที่จะใส่น้ำมะนาวไปนิดนึงนะ ขั้นตอนแรกไม่ยากเลยนะคะเราเอาน้ำตาลนะคะใส่ลงไปนะคะ กวนไส้ลงไปค่ะ และคนแป้งกวนไส้ให้หมดนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนที่จะไปตั้งไฟนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราตั้งไฟทั้งอย่างนี้เลยมันก็จะแบบมันจะไม่เนียนนะ หลังจากนั้นค่ะให้ใส่น้ำส้มลงไปนะคะที่เตรียมไว้สีส้มบางครั้งมันก็ยังไม่สวยเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่ามันไม่ค่อยสวยนะคะให้เติมสีผสมอาหารไปนะคะ เพื่อที่จะได้สีส้มที่สวยงามนะคะพร้อมตกแต่งหน้าเค้กหรือหน้าขนมนะคะได้เดี๋ยวเราไปตั้ง ค่ะทีนี้นะคะเราก็เริ่ม เอาละค่ะพอขนาดนี้แล้วเพื่อนๆต้องคนตลอดเวลานะคะ พอได้ความหนืดที่ต้องการยกลงนะคะรอให้มันเดือดสักครู่แล้วถึงจะลดลงนะเห็นไหมนี่นะคะ เริ่มแล้วนะคะเห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะต้องหรี่ไฟลงค่ะ เดี๋ยวเราจะหรี่ไฟลงกันนะคะ ค่อยๆคนนะคะ ไปทางเดียวกันเนาะเห็นไหม นี่ มันก็จะเดือดอย่างนี้นะคะสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณครึ่ง15วันนะคะถ้าทำไม่หมดนะ ก็สามารถที่จะเอาไปแต่งตกแต่งหน้าเค้กอย่างอื่นได้ตลอดเวลานะคะ หรี่ไฟให้ต่ำนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ไส้ที่แสนอร่อยนะคะพร้อมที่จะทำเค้กหรือเอาไปเป็นไส้ของขนมไข่ก็ได้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะได้ไส้ที่เป็นลักษณะนะคะในลักษณะอย่างนี้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรายกลงกันค่ะแล้วก็จะมาดูความใสกันนะคะหลังจากทิ้งไว้นะคะ เราเอาความใสแล้วแต่นะคะว่าเราจะต้องการความใสแล้วก็ความหนืดขนาดไหนนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าคงเป็นไอเดียดีๆลดต้นทุนให้กับเพื่อนๆนะคะที่ทำขนมขายทุกคนนะคะซึ่งสูตรนี้นะคะสามารถที่จะทำเป็นไส้ขนมไข่ก็ได้นะคะรวมถึงนะคะแต่งหน้าเค้กได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ทีมงานเค้กหม้อแกงขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ